หญิงลีศรีจุมพลออกมาเผยสภาพจิตใจล่าสุดหนักหนาแค่ไหน หลังจากต้องเผชิญหน้ากับดราม่านักร้องลูกทุ่งโลกสองใบ ยังเป็นเรื่องประเด็นที่คุกรุ่นอยู่ณขณะนี้สำหรับเรื่องราวดราม่าของนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดัง หญิงลีศรีจุมพลที่ก่อนหน้านี้ได้มีเพจดังออกมาแฉว่าเธอคือนักร้องลูกทุ่งหญิงสร้างโลกสองใบ สับรางไปมาจนสุดท้ายมีปัญหารถไฟปะทะกันจนเธอนั้นต้องออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลว่า เธอนั้นไม่ได้คบซ้อนเรื่องทั้งหมดเกิดจากที่มีปัญหากับแฟนที่คบกัน และได้มีโอกาสไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่งแต่สุดท้ายได้รู้ว่ามีโลกสองใบแล้วไม่ work ก่อนที่จะยุติความสัมพันธ์กับโลกใบที่สองและยังมีกรณีที่ออกมาแจ้งความ เพราะอีกฝ่ายได้มีการคุกคามอีกด้วยหญิงลีเผยสภาพจิตใจล่าสุด หลังจากที่หญิงลีนั้นได้มีการออกมาเคลียร์ชัดเจนถึงประเด็นเรื่องโลกสองใบทางด้านอดีตคนรักอย่าง เบนก็ได้ออกมาเปิดหน้าโต้กลับในรายการโหนกระแสแบบหนังคนละม้วน ทำให้ดราม่าครั้งนี้กลับมาร้อนระอุยิ่งกว่าที่เคย ทำให้มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งคู่ จนมีแฟนคลับเริ่มเป็นห่วงแต่ล่าสุดทางด้านหญิงลีก็ได้ออกเปิดใจกับเพจดังข่าวลูกทุ่งว่าสวัสดีค่ะกำลังใจล้นหลามค่ะ จิตใจหญิงลีก็สั่งใจให้เข้มแข็งค่ะเพราะต้องเป็นเสาหลักในครอบครัวค่ะ ให้จิตใจเหมือนต้นไม้ที่แข็งแรงค่ะพายุหนักก็อย่าล้มต้องยืนต้นให้ได้เมื่อพายุผ่านไป ฟ้าจะใสและสงบค่ะหากมีความเคลื่อนไหวใดๆ พี อาร์ จะส่งข่าวนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะ ด้านแฟนคลับเมื่อได้รับรู้แล้วต่างก็ส่งกำลังใจให้หญิงลีศรีจุมพลอย่างล้นหลามเลยทีเดียว